สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูในเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ trigonometric ratio นะครับ ซึ่งเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวิชานะครับที่ว่าด้วยการวัดนะครับส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมนะครับ อาจจะวัดความยาวของด้าน ขนาดของมุม ขนาดของพื้นที่เป็นต้นนะครับ ซึ่งในระดับม .สาม เนี่ยก็จะเรียนในส่วนของอัตราส่วนธรรมดาพื้นฐานนะครับ แล้วก็จะขยับไปเรียนเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติเมื่ออยู่ในระดับชั้นม .ห้า นะครับ แต่นั้นเป็นเรื่องของอนาคตเนะเพราะนั้นอย่าเพิ่งพูดถึงมันเลยมาดูปัจจุบันก่อนนะครับ อัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ เด็กๆจะต้องทราบค่าสัดส่วนต่างๆของตรีโกณมิติก่อนนะครับ จากตรงนี้ครับจะสังเกตเห็นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก สังเกตจากสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม ด้านหลักๆนะครับ ก็คือด้านฉากนะครับ ด้านชิด แล้วก็ด้านข้าม ทีนี้เนี่ยการจะบอกได้ว่าด้านไหนเป็นด้านฉากนะครับ ด้านชิดหรือว่าด้านข้าม เราจะต้องพิจารณามุมที่เราสนใจนะครับ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยมุมที่เราสนใจเนี่ยสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือจะเป็นโค้งๆอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่าเขาสนใจณมุมที่อยู่ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่ามุมที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุมอะไรก็ได้ มุม A ก็ได้นะครับ มุม B ก็ได้นะครับ หรือมุม X ก็ได้นะครับ มุม Y ก็ได้ หรืออาจจะเป็นมุมเซตาก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยครูขอเรียกว่ามุมเซตาละกันนะครับ ทีนี้ด้านข้ามเนี่ยชื่อของมันคืออะไรนะครับ ด้านข้ามเนี่ยนะครับ มันมาจากคำว่าด้านตรงข้ามมุม สมมติครูให้มุมตรงนี้เป็นเซตาเพราะฉะนั้นด้านข้ามตรงนี้ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ ด้านตรงข้าม มุมเซตาเห็นไหมครับ มันอยู่ตรงข้ามกันจึ๊บ นี่ เป็นไงครับ ชื่อของมันเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมเซตาเรียกสั้นๆก็คือข้าม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า opposite นะครับ opposite โอเคไหมครับ พอได้นะครับอ่ะต่อไปครับ ด้านฉาก ด้านฉากชื่อเต็มๆของเขาก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉาก ขอใช้สีม่วงนะครับ ด้าน ตรงข้าม มุมฉาก มุมฉากอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ตรงข้ามเลยชึบก็คือด้านตรงนี้ เห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า hypotenuse นะครับ อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ hy นะครับ potenuse นะครับ ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ส่วนด้านสุดท้ายครับ ด้านสุดท้ายเรียกว่านะครับ เรียกว่าด้านชิด หรือเราเรียกว่าด้านประชิดมุมเซตานะครับ ด้านประชิดมุมเซตานะครับ โอเคไหมครับ เพราะมันอยู่ชิดกับมุมเลยนะครับ สังเกตตรงนี้ นี่ มันอยู่ชิดกับมุมตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า adjacent นะครับ A D นะครับ A D J A C E N T adjacent นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อแล้วก็ส่วนประกอบที่เราเรียกกันนะครับ แล้วก็ค่าสัดส่วนต่างๆของตรีโกณมิติที่เราจะได้เรียนกันนะครับ จริงๆแล้วมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ค่าหลักๆ ก็คือมีค่า sin นะครับ cosine นะครับ tangent นะครับ cosecant นะครับ secant แล้วก็ cotangent นะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยเราจะเรียกสั้นๆว่า sin นะครับ sin cosine เราก็จะเรียกว่า cos นะครับ แล้วก็ tangent เนี่ยเราก็จะเรียกว่า tan ซึ่งในระดับม สาม เนี่ยเราจะเรียนเพียงแค่ สาม ตัวที่ครูตีกรอบเท่านั้นนะครับ ส่วน สาม ตัวที่เหลือ เดี๋ยวเอาไปเรียนในระดับมปลายนะครับ ซึ่งการจะหาค่า sin เนี่ยเราจะหาจากความสัมพันธ์ที่บอกว่าข้ามฉากนะครับ แล้วก็ cos เนี่ยเราจะหาจากความสัมพันธ์ชิดฉาก แล้วก็ tan เนี่ยเราจะหาจากความสัมพันธ์ข้ามชิดนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเข้าใจกันว่าด้านข้ามเนี่ยนะครับคือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมที่เขาสนใจนะครับ ด้านชิดเนี่ยคือด้านประชิดมุมที่เขาสนใจ และด้านฉากเนี่ยก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะมาฝึกหาก่อน ถ้าสมมุติว่าครูมีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากให้เนี่ย แล้วกำหนดมุมที่สนใจมาให้นะครับ เด็กๆจะตอบครูได้ไหมว่าด้านแต่ละด้านเรียกว่าอะไร พร้อมไหมครับ อ่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ อ่ะ พิจารณารูปนี้ครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยที่มี B เป็นมุมฉาก ทีนี้ครูถามว่านะครับ ถ้าเขาสนใจมุม C คือสนใจมุมนี้ครับ อ่า ด้านแต่ละด้านเรียกว่าอะไร อ่ะ เอาด้านนี้ก่อน ด้านแรก ตืด อ่ะ ด้านนี้ เด็กๆคิดว่าด้านนี้เรียกว่าอะไรครับ ติ๊กตอก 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 เก่งมากครับ เรียกว่าด้านข้ามนะครับ ด้านข้าม เพราะอยู่ตรงข้ามมุม เห็นไหมครับ ตรงข้ามมุม มุม C ด้วยแหละนะครับ มุม C ตรงนี้นะ อ่ะ ต่อไปครับ ด้านนี้ครับ ตืด อ่า อันนี้ง่ายหน่อย เรียกว่าด้าน ถูกต้องครับ ด้านฉาก เพราะมันอยู่ด้านตรงข้ามมุมฉาก แน่นอนครับ มีด้านข้ามมีด้านฉาก ด้านสุดท้ายใส่ทันทีเลยอย่างมั่นใจก็คือด้านชิดนะครับ จะต้องมี สาม ด้าน และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ไซน์หาจากข้ามฉาก คอสหาจากชิดฉาก และแทนหาจากข้ามชิด จำไว้เลยนะครับ จำให้ขึ้นใจเลย ไซน์ คอส แทน โย ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดโย โย ไซน์ คอส แทน โย ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดโย โย โย อะไรเงี้ย ก็ท่องเป็นเพลงได้นะครับ ต่อไปครับ รูปที่สอง อ่า รูปนี้ครับ รูปนี้เขาสนใจมุม B อ่า มุม B อยู่ตรงนี้นะครับ มา มาดูกันด้านแรก ด้านแรกด้านนี้เลยครับ เราเรียกว่าด้าน ถูกต้องครับ ด้านข้าม เพราะอยู่ตรงข้ามมุม B นะครับ ตรงข้ามมุม B เอาต่อไป อ้าว เห็นมุมฉากอยู่ตรงนี้ ลากมาตรงนี้เลย แน่นอนครับ เรียกว่าด้านฉาก ถูกต้องครับ เพราะอยู่ด้านตรงข้ามมุมฉาก และอันสุดท้ายครับ มีข้ามมีฉากแล้วใส่ไปเลยอย่างมั่นใจว่ามันคือด้านชิดแน่นอน เพราะมันต้องมี สาม ด้าน ไซน์ คอส แทน โย ข้ามฉาก ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดโย โย ไซน์ คอส แทน โย ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดโย โย นะครับ ก็จะได้แบบนี้ โอเคไหมครับ ต่อไปครับ รูปสุดท้าย อ่า รูปนี้นะครับ รูปนี้เขาสนใจมุม A มุม A อยู่ตรงนี้ อ้าว มาดูกันเลยครับ ด้านแรก เอาเป็นด้านนี้ก่อนละกัน ตืด ด้านนี้เรียกว่าด้าน ด้าน อ่า เก่งมากครับ เรียกว่าด้านข้าม เพราะอยู่ตรงข้ามมุม A นะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิม อ้าว มุมฉากอยู่ตรงนี้ ลากไปตรงนี้ แสดงว่าด้านนี้เรียกว่าด้าน ติ๊กตอก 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 ฉาก เพราะอยู่ด้านตรงข้ามมุมฉาก มีข้ามแล้ว มีฉากแล้ว สรุปว่าด้านที่เหลือคือด้านชิดแน่นอน โอเคไหมครับ พอจะได้นะครับ อ้าว สรุป สาม รูปนี้นะครับ รูปหมุนพลิกแพลงแตกต่างกัน สนใจคนละมุมกัน เราต้องระบุให้ได้นะครับ ว่าด้านไหนคือด้านข้าม ด้านไหนด้านฉาก และด้านไหนด้านชิด แต่ความสัมพันธ์ของ ไซน์ คอส แทน คือตัวเดิม คือข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับ หรือใครจะเรียกว่าไซน์หาจากข้ามส่วนฉาก คอสหาจากชิดส่วนฉาก พูดผิดนะครับ หรือแทนหาจากข้ามส่วนชิดก็ได้แล้วแต่ อ้าว ทีนี้เราจะไปดูกันแล้วนะครับ ว่าถ้าเขากำหนดสามเหลี่ยมมาให้แล้วให้เราหาเนี่ยจะหาได้ไหมนะครับ อ้าว มาดูตัวอย่างกันนะครับ ข้อนี้ครับ ให้หาไซน์ คอส แทน นะครับ ทีนี้เนี่ยสังเกตมุมที่เราสนใจเนี่ยมีอยู่สองมุมหลักๆ ก็คือมุมที่อยู่ตำแหน่งตัวนี้ก็คือมุม A นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหา ไซน์ A cos A แล้วก็ tan A นะครับ ส่วนอีกมุมที่เหลือครับ เป็นมุมที่อยู่ตรงนี้ก็คือมุม C เราสนใจมุม C หรือตำราบางเล่มอาจจะบอกว่าอิงมุม C เราก็จะหา sin C cos C แล้วก็ tan C โอเคนะครับ ทีนี้การหาเนี่ย ถ้าหามุม A หรือสนใจมุม A เนี่ย ครูจะใช้ปากกาสีส้มนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจมุม C หรืออิงมุม C ครูจะใช้ปากกาสีเขียวนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างกัน ดังนั้นถ้าพิจารณาที่มุม C จะเห็นว่า ตึ๊ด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 ด้านนี้คือด้าน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกด้านข้าม มา ถูกไหมครับ เสร็จแล้วเห็นมุมฉากอยู่ตรงนี้แหมดังนั้นด้านนี้จึงเรียกว่าด้าน ฉาก แน่นอนครับ ด้านที่เหลือคือด้าน ชิด โอเค ได้ครบหมดแล้ว นะครับ มาทวนกันก่อนอีกรอบหนึ่งก่อนจะเริ่มหาค่านะครับ ไซน์ นะครับ เป็นอะไรเนี่ยนะครับ ไซน์นะครับเซตาหรือว่า ไซน์ A ไซน์ B อะไรก็ได้นะ หาจากข้าม นะครับ ข้าม ขออภัย ข้าม ส่วน ฉากนะครับ cos เซตาหาจาก ชิดส่วนฉาก หรือเราเรียกสั้นๆว่าชิดฉากนะครับ และ tan เซตาหาจาก ข้ามส่วน ชิดนะครับ โอเคมา ไซน์ A ครับ ข้ามฉาก ข้ามฉากก็แสดงว่าเป็น A ส่วน B เส้นที่ให้มาคือเส้นเศษส่วนแล้วนะครับ ต่อไป cos A ก็คือชิดฉาก ชิดฉากก็คือ C ส่วน B ถูกไหมครับ และต่อไปครับ แทนหาจากข้ามส่วนชิด ก็คือ A ส่วน C นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราได้มาแล้วครับ อ่า sin cos tan ได้ความสัมพันธ์มาละ โอเคนะครับ ต่อไปสนใจมุม C ครับ หรืออิงมุม C อ่า sin เหมือนเดิมครับ หาจากข้ามฉาก ก็แสดงว่าเป็นไงครับ sin ข้ามฉาก อ่า หลายคนโดนหลอกจะตอบว่า A ส่วน B ไม่ได้ครับ เพราะ A ส่วน B นั้น มันอิงอยู่กับมุม A เพราะฉะนั้นเราอิงกับมุม C เราจะต้องหาใหม่ นะครับ หาด้านใหม่ โอเคนะครับ ด้านพวกนี้ใช้ไม่ได้ เพราะด้านพวกนี้มันอิงอยู่กับมุม B ยกเว้นด้านฉากใช้ได้นะครับ อ้าวมาหาครับ มุม C ตรงนี้ลากไป แน่นอนครับ ด้านนี้เรียกว่าด้าน ข้าม เพราะอยู่ตรงข้ามมุม C นะครับ มุมฉากอยู่ตรงนี้ ลากไป แสดงว่าด้านนี้ยังคงเป็นด้านฉากเหมือนเดิม เพราะอยู่ตรงข้ามมุมฉาก แน่นอนครับ ด้านนี้คือด้านชิด โอเคไหมอ่า อย่าให้หลอกได้นะ เพราะฉะนั้น ไซน์ C ครับ หาจากข้ามฉาก ก็แสดงว่ามันคือ C ส่วน B ถูกต้องไหมครับ C ส่วน B ต่อไป cos C ครับ หาจากชิดฉาก ชิดฉากก็คือ A ส่วน B ถูกต้องไหมครับ และอันสุดท้ายครับ tan ครับ หาจากข้ามชิดนะครับ ข้ามชิดก็คือ C ส่วน A นั่นเอง เป็นไงครับ รูปเดียวกันแต่สนใจคนละมุม ค่า sin cos tan เนี่ยต่างกันเลยนะครับ ต่างกันเลยนะ แต่รูปเดียวกันสนใจคนละมุม ด้านที่จะเหมือนกันก็คือด้านฉาก เพราะด้านฉากนั้นเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเสมอนะครับ ส่วนด้านข้ามกับด้านชิดเนี่ยต้องดูเอานะ โอเคนะครับ ต่อไป ข้อที่สองครับ รูปที่สอง อ้าว มีรูปมาให้ แน่นอนครับ สังเกตครับ ข้อนี้อิงสองมุมเหมือนเดิม มีอิงมุม P นะครับ กับอิงมุม R นะครับ อิงมุม P จะใช้เป็นปากกาสีแดงทั้งหมดนะครับ ส่วนอิงมุม R จะใช้เป็นปากกาสีส้มทั้งหมด อ่า ก็จะเป็น sin P cos P tan P sin R cos R tan R นะครับ อ่ะ พิจารณาก่อน อิงมุม P นะครับ แสดงว่าอิงมุม P หรือสนใจมุม P ด้านนี้เราจะเรียกว่าด้านข้าม ถูกไหมครับ เพราะอยู่ตรงข้ามมุม P เห็นมุมฉากตรงนี้ ด้านนี้เราจะเรียกว่าด้านฉาก และแน่นอนครับ ด้านตรงนี้เป็นด้านชิดโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นอันแรกครับ tan P เอ้ยพูดผิด sin P sin หาจากข้ามฉาก ข้ามฉาก แสดงว่าก็ต้องเป็น P ส่วน Q ถูกไหมครับ P ส่วน Q ข้ามฉาก ตัว Q ครูจะเหมือนชอช้างเลยนะครับ ต่อไป cos ครับ cos cos หาจากชิดฉาก ก็แสดงว่าต้องเป็น R ส่วน Q ถูกต้องไหมครับ และด้านสุดท้ายครับ ด้าน tan หาจากข้ามชิด ก็แสดงว่าหาจาก P ส่วน R ทันไหมครับ พอได้นะครับ อ่า ต่อไปครับ เราจะสนใจมุม R บ้างนะครับ สนใจมุม R สนใจมุม R สีส้มนะครับ แน่นอนครับ ด้านนี้เราเรียกว่าด้านข้าม เพราะอยู่ตรงข้ามมุม ถูกไหมครับ อยู่ตรงข้ามมุม ต่อไป เห็นมุมฉากอยู่ตรงนี้ ด้านนี้เราจะเรียกว่าด้านฉาก ถูกต้องไหมครับ และแน่นอนด้านข้างล่างตรงนี้ก็คือชิด เห็นไหมครับ เพราะนั้นมาครับ หาค่านะครับ อันแรกครับ sin r sin หาจากข้ามฉาก จะได้ความสัมพันธ์เป็น r ส่วน q ถูกต้องไหมครับ ต่อไป cos ครับ cos หาจากชิดฉาก แสดงว่าความสัมพันธ์เป็น p ส่วน q นะครับ และอันสุดท้ายครับ tan หาจากความสัมพันธ์ข้ามชิด แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ r ส่วน p นั่นเอง ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทันไหมครับ หาความสัมพันธ์แบบนี้ก่อนนะครับ ฝึกหาให้คล่องๆก่อนนะครับ โอเค ต่อไปครับ รูปต่อไป ขอเปลี่ยนสีปากกา อ่ะ มาครับ สังเกตครับ ข้อนี้มุมที่เขาสนใจมุมแรกครับ คือมุม E นะครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือมุม F เวลาเขาสนใจเขาจะสนใจมุมที่ไม่ใช่มุมฉากนะครับ อย่าไปสนใจมุมฉากหาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหา sin E cos E tan E นะครับ แล้วก็ sin F cos F tan F นะครับ มา พิจารณาที่มุม E ก่อนนะครับ ด้านนี้เราจะเรียกว่าด้านข้ามนะครับ เห็นมุมฉากอยู่ตรงนี้ ด้านตรงนี้เราจะเรียกว่าฉาก แน่นอนครับ ด้านที่เหลือเราเรียกว่าชิดทันทีนะครับ ดังนั้นครับ อันแรกเราจะหา sin E sin หาจากข้ามฉาก ข้ามฉาก ก็แสดงว่าจะต้องเป็น E ส่วน D ถูกต้องไหมครับ ต่อไปครับ cos cos หาจากชิดฉาก ชิดฉากแสดงว่าเป็น F ส่วน D ถูกต้องไหมครับ และอันสุดท้ายครับ tan หาจากข้ามชิด ก็แสดงว่าเป็น E ส่วน F นั่นเอง ทันนะครับ พอได้นะ อ่า ขออนุญาตลบตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ เรามาสนใจที่มุม F ครับ สนใจที่มุม F ด้านนี้เราจะเรียกว่าด้านข้าม ถูกไหมครับ เพราะอยู่ตรงข้ามมุม F ตรงนี้เป็นมุมฉาก จึงเรียกด้านนี้ว่าด้านฉาก และแน่นอนครับ ด้านนี้เรียกว่าด้านชิด ได้นะ ดังนั้นครับ มาครับ sin F sin หาจากข้ามส่วนฉาก ก็แสดงว่าความสัมพันธ์ของเขาก็คือ F ส่วน D เห็นไหมครับ ข้ามฉาก ต่อไปครับ cos cos หาจากชิดฉาก ชิดฉากก็คือ E ส่วน D และอันสุดท้ายครับ tan F หาจากข้ามชิด แสดงว่าก็หาจาก F ส่วน E นั่นเอง โอเคครับ เป็นไงพอได้นะครับ อ่า ได้นะครับ ใครไม่ทันตรงไหนสามารถย้อนกลับดูได้นะครับ ต่อไปเป็นรูปนี้ครับ ความยาวของแต่ละด้านให้มาเป็นค่าบ้าง ทีนี้พอพิจารณาเนี่ยจะเห็นว่าเขาสนใจมุม C ถูกไหมครับ มุม C แล้วก็สนใจมุม มุม A นะครับ สนใจสองมุมนี้ ดังนั้นเราก็จะหา sin A cos A tan A นะครับ แล้วก็ sin C cos C tan C นะครับ จริงๆจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่โจทย์เลย ดังนั้นครับ ถ้าสนใจมุม A ด้านนี้จะเรียกว่าด้าน ด้านอ่าถูกต้องครับ เรียกว่าด้านข้ามนะครับ เรียกด้านนี้ว่าฉาก และเรียกด้านนี้ว่าชิด ทันไหมครับ ดังนั้น sin A จึงมีค่าเท่ากับ สี่ส่วน ห้า ถูกไหมครับ cos A มีค่าเป็น cos A สามส่วนห้า นะครับ และ tan A มีค่าเป็น สี่ส่วนสาม ทันไหมเอ่ย ถ้าครูใช้สัญลักษณ์แบบนี้ เขียนแล้วให้มันหายไป ทันไหม กลัวไม่ทันเนาะ เอาเป็นแบบเดิมดีกว่าเนาะนะครับ ต่อไปครับ สนใจมุม C ครับ ด้านนี้เราเรียกว่าด้านข้าม ถูกไหมครับ มุมฉากอยู่ตรงนี้ แสดงว่าด้านนี้เรียกว่าด้านฉาก และแน่นอนครับ ด้านนี้เรียกว่าด้านชิดทันที ดังนั้น sin C ครับ หาจากข้ามฉากคือ สามส่วนห้า นะครับ ต่อไป cos C ครับ หาจากชิดฉาก แสดงว่ามันคือ สี่ส่วนห้า และ tan C ครับ หาจากข้ามส่วนชิด แสดงว่ามันคือ สามส่วนสี่ นั่นเอง พอได้ไหมครับ อ่า ได้นะ ต่อไปครับ ต่อไปครับ มุมที่เขาสนใจนะครับ มีมุม A ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีมุม C ตรงนี้ แสดงว่าเขาต้องการจะหา sin C cos C tan C แล้วก็ sin A cos A tan A แน่นอน อ่ะ ทีนี้เราพิจารณาที่มุม A ก่อน ด้านนี้เรียกว่าด้านข้าม เก่งมากครับ เห็นมุมฉากตรงนี้ แน่นอน ด้านนี้เรียกว่าด้านฉาก และแน่นอนที่เหนือไปกว่านั้น ด้านนี้เรียกว่าด้านชิดนะครับ จากนั้นมาหาเหมือนเดิมครับ sin หาจากข้ามฉาก แสดงว่าค่าของเขาก็คือ สามส่วนรูทสิบ ถูกไหมครับ สามส่วนรูทสิบ ต่อไป cos ครับ cos หาจากชิดฉาก แสดงว่าหาจาก หนึ่งส่วนรูทสิบ นะครับ และอันสุดท้ายครับ tan หาจากข้ามชิดนะครับ ข้ามชิดก็คือ สามส่วนหนึ่งนะครับ สามส่วนหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันก็มีค่าเท่ากับ สาม นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ถ้าอิงกับมุม C หรือว่าสนใจมุม C นะครับ สนใจมุม C จะเป็นยังไง อ้าว มาดูกันนะครับ ถ้าสนใจมุม C เราจะเรียกด้านนี้ว่าด้านข้าม มุมฉากอยู่ตรงนี้โยงเส้นไป เราเรียกด้านนี้ว่าด้านฉาก และแน่นอนครับที่เหลือคือด้านชิด ดังนั้น sin C ครับ หาจากข้ามฉาก แสดงว่ามันก็คือ หนึ่งส่วนรูทสิบ นะครับ ต่อไป cos C หาจากชิดฉาก แสดงว่ามันก็คือ สามส่วนรูทสิบ และอันสุดท้ายครับ tan C หาจากข้ามส่วนชิด มันก็คือ หนึ่งส่วนสาม นั่นเอง ได้นะครับ ตามทันเนาะ ต่อมาครับ รูปนี้เหมือนเดิมครับ เขาอิงสองมุมหลักๆ มุมแรกก็คือมุม A แสดงว่าเราจะหา sin A cos A tan A ส่วนอีกมุมหนึ่งครับ เป็นมุม B เขาสนใจมุม B แสดงว่าเราต้องหา sin B cos B แล้วก็ tan B อ่ะ ดูมุม B ก่อน ด้านนี้เรียกว่าด้าน ติ๊กตอก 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 ด้านข้ามอยู่ตรงข้ามมุม B มุมฉากอยู่ตรงนี้ลากไป แสดงว่าด้านนี้เรียกว่าฉาก แน่นอนครับ ด้านนี้ต้องเป็นชิด มาครับ sin B หาจากข้ามฉาก แสดงว่าค่าของเขาก็คือเท่าไหร่ครับ สอง ส่วน รูทสิบสาม โอเค ต่อไปครับ cos B หาจากชิดฉาก แสดงว่าค่าของเขาก็คือ สาม ส่วน รูทสิบสาม และ tan B หาจากข้ามส่วนชิด นั่นก็คือ สอง ส่วน สาม นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ สนใจมุม A บ้าง สนใจมุม A บ้าง อ่า ขอลบก่อนนะ สนใจมุม A ด้านนี้เรียกว่าด้านข้าม เพราะอยู่ตรงข้ามมุม A นะครับ ด้านนี้เห็นมุมฉาก ตรงนี้จึงเรียกว่าฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉาก แน่นอนครับ ด้านนี้เป็นด้านชิด โอเค ดังนั้นมาครับ sin A หาจากข้ามฉาก ก็จะได้เป็น สาม ส่วน รูทสิบสาม นะครับ ต่อไป cos A หาจากชิดฉาก ก็คือ สอง ส่วน รูทสิบสาม แล้วก็ tan หาจากข้ามชิด นั่นก็คือ สาม ส่วน สอง นั่นเอง เป็นไงพอได้ไหมครับ อ่า ได้นะ อ่า ทีนี้หน้าต่อไปนะครับ จะมีอีก สาม ข้อ ครูจะไม่เขียนประกอบแล้วนะ ว่าอันไหนเรียกว่าข้าม อันไหนชิด อันไหนเรียกว่าฉาก แต่เราจะให้เราเติมตัวเลขเลยนะครับ เติมตัวเลขเลยนะครับ ไป รูปที่หนึ่งครับ หน้าตาแบบนี้ อ่า อันแรกครับ สนใจมุม A อิงตรงนี้ครับ อ่า คิดไว้ในใจเลยนะ ด้านไหนเรียกว่าข้าม ด้านไหนเรียกว่าฉาก ด้านไหนเรียกว่าชิด มาดูกัน อันแรกนะครับ sin A คำตอบคือ ข้ามฉากเป็น ห้า ส่วน สิบสาม เห็นนะครับ ต่อไป cos A คือชิดฉาก คำตอบเป็น สิบสอง ส่วน สิบสาม เห็นนะครับ และสุดท้ายครับ tan A หาจากข้ามชิด คำตอบเป็น ห้า ส่วน สิบสอง ได้ไหมครับ ทันนะ ไม่ทันลองกดหยุดดูก่อน ลองทำดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยกดให้วิดีโอเล่นนะครับ ต่อไปอิงมุม B ตรงนี้ครับ sin หาจากข้ามฉากครับ sin B จึงมีค่าเท่ากับ สิบสอง ส่วน สิบสาม เห็นไหมครับ ต่อไป cos B ครับ หาจากชิดฉากก็คือ ห้า ส่วน สิบสาม นะครับ และอันสุดท้ายครับ tan B หาจากข้ามชิดก็คือ สิบสอง ส่วน ห้า นั่นเองนะครับ เป็นไงครับ ตามทันไหมครับ พอได้เนาะอ่าพอได้นะครับ ต่อไปครับรูปที่สอง เหมือนเดิมเลย สนใจมุม A ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น sin A หาจากข้ามฉากคำตอบจึงเป็น ติ๊กตอก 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 สี่ส่วนห้า ต่อไป cos A ครับ ชิดฉากเป็น สามส่วนห้า และ tan A หาจากข้ามชิดจึงเป็น สี่ส่วนสาม นะครับ ต่อไปอิงกับมุม B นะครับ มุม B อยู่ฝั่งนี้อ่าด้านไหนเป็นด้านข้าม ด้านไหนเป็นด้านชิด ด้านไหนเป็นด้านฉาก ตอบไว้ในใจนะครับ sin B ข้ามฉากตอบ สามส่วนห้า นะครับ cos B ชิดฉากตอบ สี่ส่วนห้า แล้วก็ tan B ข้ามชิดตอบ ตอบ ตอบ สามส่วนสี่ นั่นเอง โอเคนะครับอ่าและอันสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายเหมือนเดิม สนใจมุมสองมุมก็คือมุม A ฝั่งนี้นะครับ มาข้ามฉากตอบ สี่สิบเอ็ด ส่วนรูทเอ้ยพูดผิด สี่ ส่วนรูทสี่สิบเอ็ด นะครับ cos A ตอบชิดฉากคือ ห้า ส่วนรูทสี่สิบเอ็ด นะครับ และ tan A ข้ามชิดตอบ ติ๊กตอก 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 สี่ ส่วนห้า นะครับ ต่อไปครับ อิงกับมุม B ฝั่งนี้นะครับ sin B ข้ามฉากคำตอบคือ ห้า ส่วนรูทสี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไป cos B ครับ สี่ ส่วนรูทสี่สิบเอ็ด และอันสุดท้ายครับ tan B ครับ ตอบ ติ๊กตอก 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 ห้า ส่วนสี่ อ่า โอเค นะครับ ทีนี้ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ ใครสังเกตดีๆ จะสังเกตเห็นว่าค่า tan เนี่ย มันจะสลับกัน จาก สี่ ส่วนห้า ก็เป็น ห้า ส่วนสี่ นะครับ และค่า sin A จะเท่ากับ cos B หรือค่า cos A จะเท่ากับ sin B แบบนี้ สังเกตไหมครับ ถ้าใครสังเกตนะ อ่า ไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดูเป็นไงครับ สี่ส่วนสาม สามส่วนสี่ สลับกันถูกไหมอ่า สามส่วนห้า นี่ไง สี่ส่วนห้า นี่ไง ค่าจะเท่ากันนะครับ รวมไปถึงตรงนี้ครับ ห้าส่วนสิบสอง ก็คือ สิบสองส่วนห้า ใช่ไหมครับ สิบสองส่วนสิบสาม ห้าส่วนสิบสาม เห็นไหมครับ อ่า ย้อนกลับมาดูพวกนี้ก็ได้นะครับ สามส่วนสอง สองส่วนสาม ถูกไหมครับ สองส่วนรูทสิบสาม สองส่วนรูทสิบสาม สามส่วนรูทสิบสาม นี่ไง เท่ากัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ สรุปนะครับ การที่เราจะหาค่า sin cos tan ได้ เดี๋ยวต้องจำให้ได้ก่อนว่า sin เนี่ยจะหาจากข้ามส่วนฉาก cos หาจากชิดส่วนฉากนะครับ แล้วก็ tan หาจากข้ามส่วนชิดนะครับ ส่วน สาม อันที่เหลือนี้ เอาไปไว้เรียนตอนม.ปลายนะครับ โอเคไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับ ในการหาอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ